สำนักงานประกันสังคมค่ะ ก็ขอเชิญชวนประชาสัมพันธ์อีกครั้งหนึ่งนะคะ หลังจากวันที่ สามสิบเอ็ด มีนาคมนี้จะหมดเขตการเปลี่ยนสถานพยาบาลสำหรับผู้ประกันตนมาตรา สามสิบสาม และ สามสิบเก้า ค่ะ นายบุญสงค์ทัพชัยยุทธ เลขาธิการสำนักงานประกันสังคมกระทรวงแรงงานก็ได้เปิดเผยค่ะว่า ประกันสังคมได้เปิดโอกาสให้ผู้ประกันตนสามารถเปลี่ยนสถานพยาบาลได้ปีละหนึ่งครั้งโดยในปีนี้ประกันสังคมมาตรา สามสิบสาม และ สามสิบเก้า สามารถเปลี่ยนสถานพยาบาลได้ภายในวันที่ สามสิบเอ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่จะถึงนี้ค่ะ โดยมีขั้นตอนการขอเปลี่ยนสถานพยาบาลดังนี้ หนึ่ง ยื่นผ่านเว็บไซต์ของประกันสังคมค่ะ นั่นก็คือเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท เอส เอส โอ ดอท จี โอ ดอท ที เอช โดยยื่นขอแบบเปลี่ยนสถานพยาบาล เลือกเหตุผลการเปลี่ยนเลือกสถานพยาบาลใหม่ที่ต้องการกดยอมรับข้อตกลงพร้อมกดบันทึก สอง หรือจะสามารถทำรายการผ่านแอปพลิเคชัน โดยเพิ่มไลน์ของประกันสังคมนะคะ เลือกข้อมูลของผู้ประกันตน พร้อมกรอกข้อมูลเพื่อเข้าระบบหรือสมัครสมาชิก เลือกไปที่เมนูเปลี่ยนสถานพยาบาล เลือกเหตุผลของการเปลี่ยนเลือกสถานพยาบาลใหม่ที่ต้องการ กดยอมรับข้อตกลงพร้อมกดยืนยันสาม ค่ะ อีกรูปแบบหนึ่งที่สามารถเปลี่ยนสถานพยาบาลได้นั่นก็คือ ไปยื่นแบบที่สำนักงานประกันสังคมกรุงเทพมหานครพื้นที่ ในจังหวัดหรือสาขาทุกแห่งทั่วประเทศ หากผู้ประกันตนยื่นเรื่องเปลี่ยนสถานพยาบาลผ่านทางออนไลน์แล้ว ไม่จำเป็นต้องยื่นเอกสารที่สำนักงานประกันสังคมอีกนะคะ ทั้งนี้ค่ะสามารถตรวจสอบรายชื่อสถานพยาบาลได้ที่เว็บไซต์ของสำนักงานประกันสังคม ดับเบิลยู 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 ดอท เอส เอส โอ ดอท จี โอ ดอท ที เอช หรือสายด่วน หนึ่งห้าศูนย์หก ซึ่งในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด มีสถานพยาบาลให้บริการทางการแพทย์จำนวน สองร้อยหกสิบเจ็ด แห่ง แยกเป็นสถานพยาบาลภาครัฐจำนวน หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ แห่ง และสถานพยาบาลเอกชนจำนวน เก้าสิบเจ็ด แห่ง โดยการเปลี่ยนสถานพยาบาลในแต่ละครั้งนั้น ขอแนะนำนะคะ ให้ผู้ประกันตนควรเลือกด้วยตนเอง และให้คำนึงถึงความสะดวกความพึงพอใจ และประโยชน์ในการขอรับบริการทางการแพทย์ และสถานพยาบาลที่เลือกจะต้องเป็นสถานพยาบาลในจังหวัดที่ผู้ประกันตนทำงานอยู่หรือพักอาศัยในเขตรอยต่อของจังหวัดดังกล่าว และมีจำนวนผู้ประกันตนไม่เกินตามที่สำนักงานประกันสังคมกำหนด ขณะที่ผู้ประกันตนมาตรา สามสิบสาม และมาตรา สามสิบเก้า ที่ไม่มีความประสงค์จะเปลี่ยนสถานพยาบาล สามารถใช้สิทธิ์รับบริการทางการแพทย์จากสถานพยาบาลตามสิทธิ์เดิมได้ และหากผู้ประกันตนที่สิ้นสภาพจากความเป็นผู้ประกันตนแล้ว สามารถใช้สิทธิ์ต่อได้อีก หก เดือนนับแต่วันที่สิ้นสภาพ หรือสามารถตรวจสอบสิทธิการรักษาพยาบาลได้ที่เว็บไซต์ของประกันสังคม และแอปพลิเคชันประกันสังคมได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง หรือสามารถตรวจสอบนะคะ สอบถามข้อมูลที่สายด่วน หนึ่งห้าศูนย์หก ได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเช่นกันค่ะ